โอเค ขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันในช่อง พี พี เอ็ม Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเคียวดูดเลือดนะครับผมอ่าเคียวตัวนี้นั่นเองนะถามว่าดูดเลือดยังไงเดี๋ยวมาโชว์เลย อ่านั้นก็มาทดลองกับ อ่าพี่ชายที่แสนดีนะครับผมอ่ามาลองให้มันตีกัน ปกติแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย skill X เนี่ยเป็นการแบบดูดเลือดระยะใกล้เนาะดูนะดูจะใช้ skill C ดูนะฮะเขาตีกัน อ่าแบบนี้ใช่ไหมดูตีไปเขาเดินไปนี่คือเลือดเลือดนะ นี่เห็นไหมทุกคนดูเลือดดีมากเลย แล้วก็จะมาสอนหาหางเอโตะตัวนี้ด้วยนะฮะนะ ว้าว โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะดูเคียวก่อนแล้วกัน โอเค โอเคทุกคนผมหาท่าเรือไม่เจอนะผมก็จะพาไป ที่เกาะไปเอาเป็นว่าเริ่มต้นที่เกาะข้างหน้าเลยนะครับผมอ่า เป็นเกาะนารูโตะเนาะเกาะเริ่มต้นเลยโอเคครับไป โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงเกาะแรกแล้วนะครับผมอ่าอันดับแรกนี่ครับผม ก็มาเสกเรือกันเลย การจะเสกเรือได้นะครับผมอ่าบางคนไม่รู้นะโอเคมา ต้องมาตรงนี้นะผมซื้อชูริเคนนะครับผมหนึ่งพันเยนเนาะ โอเค ค่อยเสกเรือได้นะ ปึ๊บเสก โอเคก็จะเสกชูริเคนมานะผมมานะครับผมขั้นตอนเกาะมันอยู่ข้างหน้านี่ครับตามมาเลยครับ Let's go นี่นะก็คือหน้าตาของเกาะมันนะครับผมอ่าตรงนี้เป็นปราสาทแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูวิธีการสุ่มนะ โอเคฮะในขั้นตอนนะครับผมในการได้เคียวต้องสุ่มกันนี้ครับผม โอกาสได้พลังงานระเบิดเนี่ยก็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 โอเคเราไปสุ่มกันนะครับผมไปสุ่มกันนะครับ โอเคฮะนี่ก็คือหน้าตาของเคียวเป็นสีทองนะครับผมก็หมดไปเยอะอยู่นะโอเคขอเก็บก่อนนะครับ โอเคก็จะมีการแจกของอยู่นะครับไม่แต่เคียวหรืออะไรก็ตามนะครับผมใครอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมอาจจะมีคลิปมาแจกนะ โอเคนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็พอกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ